คอหนังสยองขวัญสั่นประสาทที่รักหนังประเภทหลอกสะดุ้งตุ้งแช่ ห้ามพลาดเด็ดขาดกับ OCULUS ส่องให้เห็นผี ผลงานภายใต้การสร้างของ Blumhouse Studio เจ้าของเดียวกันกับ Paranormal Activity The Conjuring และ Insidious ที่เรื่องนี้ขอมาตามติดกับเรื่องสยองขวัญที่เกิดขึ้นกับสองพี่น้องและกระจกเงาโบราณบานใหญ่ในบ้านของพวกเขา หนังได้คาเรนกิลแลนจาก Guardians of the Galaxy เคที่แซคฮอฟจาก Riddick และดาราหนุ่มหน้าใหม่อย่างเบรนดัน ทเวตมานำแสดงร่วมกัน ฟันธงเลยว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งหนังเขย่าวขวัญที่จะทำให้คุณขนหัวลุกได้ไม่แพ้งานชิ้นที่ผ่านๆมาเลยทีเดียว กำหนดเข้าฉายในไทยรับวันแรงงาน หนึ่ง พฤษภาคมนี้